โย อยู่กับผม บอล คลิปนี้อยู่กันในเกม Deppart prototype เกมนี้เป็นเกม Horror เหมือนเดิมเลยครับ เกมนี้ที่ผมสนใจที่สุดก็คือ เป็น Horror First Person เกมผีทุกเกมก็เป็น Horror First Person นี่หว่าซะส่วนใหญ่แต่ใช้ปืนได้นะครับ Shooter ใช้ปืน แต่ศัตรูก็ one hit เรานะครับ มีปืนก็จริงแต่ one hit แน่ที่ผมสนใจก็คือเกมผีที่มีปืนมันจะน่ากลัวจริงเหรอ อันนี้แหละที่ผมสงสัย งั้นไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้ไปเล่นกันเลย setting เหมือนเดิมเลย เหมือนเกมที่แล้วเลยที่ผมเล่น มีตั้งค่าแค่นี้เลยครับอันนี้ ไปเล่นกันเลยดีกว่า play เอาเปิดมาก็ไม่มีไอ้นั่นเลยเหรอเอ้ย อะไรวะเนี่ย เอ้ยไวประมาณไวไปโอเคประมาณนี้แล้วกันได้แล้ว เล่นยังไงครับเนี่ย อ๋อ interact กด F เอาไม่เดี๋ยวก็เดินผ่านไปโอ้อะไรวะเนี่ยเราอยู่ในกรงอ่ะเนี่ยถ้าคนดูได้ยินเสียงถ้าได้ยินเสียงผมแบบแปลกๆเลยอะไรแบบนี้นะครับผมโดนหวัดรับประทานอีกแล้ว เสียงผมก็ <laughs> นั่นอีกแล้วสุดยอดเลย เก้าอี้นะเก้าอี้และน้ำชาทำไมมันมืดจังวะเนี่ยโอ้ลืมอ่ะอะไรวะชูดอ่ะยิงมันอ่ะแล้วปืนมาจากไหนอ่ะชูดอย่าบอกอยู่ในนี้นะ มันบอกให้ยิงอ่ะ เนี่ยอะไรวะเนี่ย ปิดไฟ อ๋อเปิดไฟอ่ะ ไม้ลม นั่นไงปืน ต้องหาทางเข้าได้ ว้าวว้าวอีกแล้วเนี่ยโอเคเปิดแล้วมีปืนแล้วนี่ไงปืนอะไรวะ โอ้โหเนี่ยแขนตัวละครเรา การหมุนนี่มันเหมือนเกมนั่นเลยที่ผมเล่นเนี่ยเกมอะไรวะอ๋อ The Lost Sphere ใช่ใช่โอเคยิงเล่นก่อนอ๋อกระสุนไม่จำกัดแล้วเนี่ยอ๋อก็ต้องรีโหลดนะ ถ้าเขาอยู่อะไรปวดหัวปวดผมเล็กๆน้อยๆนะครับขออภัยด้วยนะครับอันนี้ทำไมห้องนี้เปิดนะเนี่ยแล้วอะไรคืออะไรเมื่อกี้ต้องเข้าไปหาเลยคือมีไฟไหมครับเนี่ยอยากได้ไฟจังเลย อ๋อเอ็นมาทางเดิม มาดิ one shot งั้นละ คือทำไมมันซูมขนาดนี้วะเนี่ย ไม่มีนะ โอเค ให้หาอะไรเอ่ย ปิด ทางปิด โอ้ ตรงนี้เป็นทาง โอ้โห อะไรวะเนี่ย รีโหลดก่อน ยิงมั่วมาเยอะ ทางลงกับทางซ้าย น่าจะไปทางซ้ายดีกว่า เพราะมีไฟ เอ๊ะ นี่อะไร นี่หัวใครเอ่ย หัวใครเอ่ย มาดิ ขอรับคมๆหน่อย เอ้า เอาหาย เอ้าหาย ไม่จริงนะ มีไฟกันเดี๋ยวขอไฟสักที โอเค ขอบคุณครับผม โอเค มีไฟใช้สักที โอ้ สวัสดีเพื่อน ฮัลโหล นี่ไง ฮัลโหล ยิ้มเลย ปิด ไป ยิงเลย ใช้ยิงไม่ทันเมื่อกี้ ทำไมวิ่งต้องกรีดด้วยครับเนี่ย โอ้ กระตุก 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 โหลดเพแป๊บนึง เราคมๆนะให้ เซฟแล้ว เราคมๆ โอเค this way ทางนี้อ่ะ จะบอกว่าว้าวนี่คือคำตอบนะ ไหนว่ายิง โอเค นี่ไง โอเค ว้าวคือคำตอบ อีกแล้ว อย่าบอกว่าจะมีไอตัวนั้นนะ ขัดขวาง โอเคล็อก อันนี้ผมต้องขออภัยจริงๆนะครับถ้าหันซ้ายขวายังไงปวดหัวอะไรแบบนี้ขออภัยด้วย อะไรวะเนี่ยกุญแจ โอ้โห เอ้ยมันมาดิครับเราผมคมเลย มาดิมาดิมาดิ ผมคมนอนไปดิ ซ้ำศพด้วยไม่ ทำไมต้องกรีดด้วยครับนายอ่ะ ทำไมครับนายอ่ะ อ๋อทางเนี้ยเนี่ย this way แป๊บนึงขอสำรวจก่อน โอเคทางนี้ก็ได้ this way เอาก็ทางเดียวกันนี่หว่า ไม่ทางนี้มันแดงว่ะ ว้าวว้าวโอเค อ๋ออันนี้วาวประกอบฉาก ซ้ายขวา ตู้เปิดไม่ได้นะ สุด โดนตีสุดใจยังไงวาว เอ้ยสวัสดีเพื่อนนั่นเนี่ยเห็นนะ นี่ไง เอออย่าพึ่งอย่าพึ่ง อาจจะมาตอนนั้นก็ได้ตอนหมุนเสร็จ แฮ่เตรียมพร้อมก่อน เสร็จแล้วนาง เอ๊ะเสียง ตรงไหนเอ่ย โอเคทางเปิดได้2ชั้น ได้ยินเสียงนะเมื่อกี้ คำรามกันเนาะ อะไร เฮ้ย นี่ไงยิงเลยยิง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 มาดิไอ้ชาร์จ อ่ะมาหลายตัว อะไรเอ่ย ไม่จริงนะ ไม่ตายกันเหรอโอเกม ไม่จริง มาหลายตัวเลย โอเค เริ่มใหม่ตรงนี้แหละเนี่ย ตรงนี้ตรงไหนวะ ตรงไหนวะเนี่ยตรงนี้ อ๋อ ทางลงเลย นะไปดินะ ทางลง อย่าบอกนะว่า โอ้โห นี่ไง นี่ไง ถอย ถอย ถอยไปสิครับ โอเค อี นี่ซ้ำเอง อ๋อ โอเค โอเค ขอบคุณ ขอบคุณนึกว่าต้องเปิดใหม่ทั้งหมดเลย โอเค มันมีตัวรูอะครับเมื่อกี้ตัว มนุษย์รูเมื่อกี้ ขอเล็งหน่อยดิเล็งหน่อยดิเล็งหน่อยดิ บอกว่าต้องนั้นนะ ต้องรีบเปิดแล้วก็วิ่งเร็วไปเลย โอเค เพราะมันยิงไม่ได้ มันยิงแล้วไม่ตายอะครับเมื่อกี้ อ๋อ เอาตายนี่หว่า โอเค โอเค ยอดเลย เมื่อกี้น่าจะยิงไม่โดนนะเมื่อกี้ ผมเนี่ยน่าจะยิงไม่โดนเมื่อกี้ อะไรนะ ทางออกไม่ใช่ละ มาดิ ไม่ เอาอะไรวะเนี่ย What is this เราเต้นกันเหรอ อะไร ไม่เนี่ยมาดิ ยกหลบเป็นไปไม่ได้ครับ <laughs> อะไรวะเนี่ย อะไรอะ <laughs> What is this <laughs> คืออะไรวะเนี่ย ผมงง งั้นขอจบเพียงเท่านี้เลยนะครับ งั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ <laughs> ผมงงเลยมันจบแบบนี้ได้ยังไงวะเนี่ย